เจ็ดหกหกเจ็ดเนาะเก้าหกเจ็ดก็มาตั้งตั้งแล้วมันออกห้าแปดงวดที่แล้ววงหนึ่งเนี่ยเห็นบ่ที่มันผ่านไปตัวเดียวนี่
อ่า อ่า แต่ อ่า แต่งวดเมื่อกี้ออกสองห้าแปดเนาะ
นี่มันห้าแปดเออนี่มันออกห้าแปด
อ่า
เออ ที่นี่ก็เลยเอามาตั้งเอามาตั้งแล้วก็เราก็เหมือนกันนี่แหละเหมือนกันกับตัวนี้
อืม
ครับ
ตาได้โยงมานี่บ่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมกำลังเดินทางไปหาลุงใจนะครับ ซึ่งลุงใจอยู่บ้านสว่างตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้ผมได้ซื้อถุงหน้าท้องนะฮะมาฝากลุงใจด้วยเพราะว่าลุงใจเนี่ยจำเป็นต้องใช้ถุงหน้าท้องนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาขอในส่วนของตัวเลขที่ลุงใจคิดคำนวณได้ด้วยจากสูตรที่คุณลุงคิดเองนะครับ มาติดตามไปพร้อมๆกันละกันว่างวดนี้งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยลุงใจจะคำนวณได้เลขอะไรติดตามไปพร้อมๆกันครับ เรามาหาลุงใจพร้อมกับสายฝนเลยนะเป็นนิมิตหมายอันดี เพราะว่าชาวนาสุรินทร์เนี่ยรอมาหลายอาทิตย์แล้วครับฝนเนี่ย วันนี้วันดีเนาะ ขณะที่เรา
เข้าพรรษา
ลงพื้นที่มาเนี่ยช่วงอาสาฬหบูชาช่วงเข้าพรรษาเนี่ยฝนก็ตกมาได้ชุ่มฉ่ำครับ น้ำท่าก็จะเริ่มอุดมสมบูรณ์แล้วข้าวก็ข้าวก็เขียวชอุ่มนะ ลุงใจแกก็เป็นชาวนานะ ก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งนะฮะ ที่ชอบคิดชอบคำนวณในส่วนของตัวเลขเนาะ
แต่ลุงใจไม่ซื้อหวยนะ
เลขมัน แต่ลุงใจไม่ซื้อหวยชอบคิด แล้วก็แบ่งปันครับ
อืม
ฝนตกฮะ ลุงใจก็ เห็นว่าไปเอาไก่ชนเก็บนะ ลุงใจก็เลี้ยงไก่ชนด้วยนะฮะใครสนใจที่อยากจะอุดหนุน ไก่ชนของลุงใจก็ติดต่อได้นะที่เบอร์ลุงใจนะครับครับโอ้เลี้ยงไก่หลายตัวเนาะลุงใจเนาะ
ไอ้เพิ่นตุกละ
อ๋อ
ของร้าน
ครับ
ครับครับ
วันนี้ซื้อถุงใต้ท้องมาฝากลุงใจ
ครับผม
วันนั้นให้ตังไปได้ซื้อไหมยัง
ชื่อครับชื่อแล้ว
ซื้อแล้วเนาะ
ครับ
เป็นไงบ้างอาการป่วย
ปัด ตัวนั่นละ
ก็ทรงๆเนาะ
มือ มือดีมือบ่ดีคือว่าน่ะมือ
อ๋อครับ
ออกบ่ออกก็คือเก่าๆแหละ
มีคนเขา เอฟ ซี เขาฝากถามมา
ครับครับ
ว่าลุงใจคำนวณได้แล้วยังพี่โจ้มาตามเลขลุงใจให้หน่อย <laughs> มี เอฟ ซี แล้วนะลุงใจเนี่ยออกเลยก็คิดได้เลย
ครับออกเลยก็ทำได้เลย
อืม ก็ปกติก็จะอยู่นั่งคิดอยู่กระท่อมนี่แหละเนาะ
ครับอยู่กับทอมนี่ครับ
เนี่ย หมายเลขบัญชีนี้เนาะที่มาครั้งก่อนหน้านั้นน่ะบอกว่าใครอยากจะช่วยเหลือลุงใจ
ครับครับ
ในการรักษาตัวโดยเฉพาะการซื้อถุงใต้ท้องการ มีเงินในการไปหาหมอเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ว่าลุงใจร้องอะไรนะก็แล้วแต่ไม่ได้เรียกลุงใจนี่ให้เลขฟรีๆท่านก็ไม่ได้เรียกร้อง
เมื่อไรก็ครับ ครับ
ท่านก็อยากจะ บอกบอกบุญทุกๆคนนั่นแหละใครอยากจะร่วมด้วยช่วยกันบริจาคก็บริจาคได้ที่หมายเลขบัญชีนี้นะ
ธนาคารกรุงไทย
ครับ
ชื่อบัญชีนายขาวสาธร
อ่า
เลขที่บัญชีสามสามหนึ่ง ศูนย์หกห้าเจ็ดสี่หกเก้า
อ่าทีนี้มาดูยอดบัญชียอดที่คนโอนเข้ามานะฮะเนี่ยล่าสุดจากการไปปรับสมุดเนาะ
ครับ
ได้ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสามบาทเจ็ดสิบแปดสตางค์เนี่ยฮะ ก็คนโอนมาคนละร้อยบ้างแปดสิบบาทบ้างนะลุงเนาะ
ครับครับมันก็เป็นยังหรอกครับ
อืม ก็แล้วแต่นะคนละห้าบาทสิบบาท
แต่แล้วแต่บุญแล้วแต่กำลังบุญ
คนละร้อยสองร้อยก็แล้วแต่ศรัทธานะพลังความดีเริ่มต้นที่ตัวเราครับใครอยากจะร่วมด้วยช่วยกันครับช่วยเหลือแบ่งปันก็เติมเต็มกันมาได้
ครับ ครับแล้วแล้วแต่
อ๋อไม่ก็
ยอดเงินเข้าทั้งหมด หนึ่งหมื่น เก้าพัน หกร้อย แปดบาทนะหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดบาทในเนี่ยที่ ที่ เอฟ ซี ลุงใจโอนเข้ามาเนาะช่วยกันทำบุญคนละเล็กคนละน้อยก็ได้ยอดประมาณนี้แล้วลุงก็ได้ไปเบิกมาใช้ส่วนหนึ่ง
ครับ
ในการนำไปรักษาพยาบาลนะครับ โอเคแล้ววันนี้เช่นกัน
นี่มาท้องมาคือ
ผมก็ ไป
ไปหาหมอ
ไปซื้อมาเหมือนกันนี่ถุงใต้ท้องมันเป็นแบบนี้นะผม
ยาเนาะ
ใช่ไหมลุงใจ
ก็ไม่รู้ใช่ไหมลุงใจ
ครับครับครับนี่ครับครับ
แบบนี้เนาะ อ่าไปซื้อมานะฮะ
เกี่ยว เรื่องกัน
เนี่ยไปซื้อมาก็เอามาฝากลุงใจด้วย
ไอ้ต้องหมอต้องหมอ
นะฮะ ถุงใต้
แล้วนั่งหลายก็ต้องหมอ
อืม เอามาเป็นกำลังใจเอามาฝากครับผมเดี๋ยววันนี้ก็มาขอ ตัวเลขลุงใจดาอ่า ครับลุงใจกำลังคำนวณให้นะฮะ ดูจาก รางวัลที่ผ่านมา วันนี้ชุ่มฉ่ำครับมาแล้วฝนตกเลย ชุ่มฉ่ำ ลุงใจก็ว่างพอดีช่วงเย็นนะฮะ เอา สองห้าแปดเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งมาคำนวณ อืม กำลังไล่นะฮะเดี๋ยวจะได้เลขอะไรมาลุ้นไปพร้อมๆกัน
นี่เจ็ดตัว ได้มาเจ็ดตัว
อืมได้มาเจ็ดตัว
ครับ ที่นี่เลย แปด สามเนาะ สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งสอง ห้า หก เจ็ด แปดเก้า ศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวเลย นี่แหละสามตัวนี่แหละ
ครับ
สามตัวนี่มันมีสี่เนาะ
ครับ
มีสี่ มีศูนย์ มีหก แต่ที่นี่ผมจะให้ หมวดนี้
เขียนตัวแดงๆเลยครับลุงใจ เลขที่จะให้คือเลขอะไรกันบ้าง
มีกี่หลัก หึ
ให้ตัวเดียวนี่บอก
ตัวเดียวนี่
อืม
คือในส่วนของเลขตาก็จะมีส่วนมากจะเป็นเจ็ดหลักใช่ไหมตา
อืม
เจ็ดหลักเอออ่ะ
เจ็ดหลัก
เผื่อท่านผู้ชมเขาจะจับถูก
อืม
เจ็ดหลักตัวไหนครับ
มีแปดมีหนึ่งมีสี่มีเจ็ดมีศูนย์มีสามมีหก
ครับ
ครับ
ถ้าเลขสามตัวถ้าให้สามตัวก็ สาม หก เก้า
คือให้สามตัวคือสามหกเก้า
สอง
เจ็ดหลักเจ็ดหลักวงให้หน่อยตา
มันก็มีอยู่แค่นี้แหละเลข
อ่าเจ็ดหลักขีดให้หน่อย
เลข เลขคู่มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ตัวแค่นี้
นั่นแหละไอ้ตาขีดวงให้หน่อยนี่เจ็ดหลักที่ตาคำนวณมาให้
อืม
อ่าขีดเลยขีดรอบเลย
ขีดด้วยสีแดงเลยขีดรอบเลยคือให้หลักไว้ไว้
วงไว้เลยอ่า
ไว้ทั้งหมดเจ็ดหลักเผื่อคุณผู้ชมที่เขาดูอยู่เขาไปจับคู่วินกันเอา
เออ
คู่วินใช่ครับ
เอาไปจับคู่วินกันเอา
แต่ว่าที่แล้วนี่มันเขาทั้งล่างทั้งบนแต่ว่าเลขสามตัวหน้าสามตัวหลังนี่เขาหมดเลยยังสี่ตัวเดียวเขามาแค่นั้นเองสี่เดียว
อืม อืม ครับ อืมงวดที่แล้วมันเข้าทั้งบนทั้งล่างไง
มันเข้าทั้งล่าง
ครับทีนี้คือในส่วนของเลขที่ลุงใจให้มาสามหกเก้ากับหกเก้าอันนี้คือจะเข้าไม่เข้าไม่รู้แต่
อันนั้น
แต่ผมเก่งหกนะ
ว่า อ่ะ
นั่นแหละหกนั่นแหละ
เน้นอยู่ที่หกใช่ไหม
ครับ
ตัวไหนเน้นดอกจันเลยฮะ ดอกจันดอกจันเลยเอ
อ๋อเน้นอยู่ที่หกตัวแรกเน้นที่หก
อดอกจันเลยเอ อดอกจันเลย
ครับ
นะครับ
ลุงใจแล้วสี่ศูนย์หกมันคืออะไร
ไหน
ใช่อันนั้นแหละ
สี่ศูนย์หกนี่นี่เลขตัวนี้
อืม
ผมผมเอามาจากตัวนี้
อ๋อ
ครับ
ตามตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำงวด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 ไอ้
งวดที่แล้วใช่
อะไร งวดที่แล้วมันไอ้หกเจ็ดเนาะ
ครับ
แม่
หกเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำให้ดูเลย หกเจ็ดเนาะ
ครับ
หกเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด แปด เก้า ศูนย์ สองสาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าศูนย์ เลขมันจะออกอยู่หนึ่งครับ นี่
อันนี้คืองวดที่แล้วใช่ไหมลุงใจ
งวดที่แล้วมันออกไปห้าแปดเนาะ
อืม
แล้วงวดนี้ผมก็มาเอาหลักสามเหมือนกัน จับตัวที่สามนี่กับตัวที่หก
ครับ
ตัวนี้ออกตัวที่สามกับตัวที่หก
อืม อืม
แล้วมันมาออกหลักหนึ่งกับหลักสี่มันเป็นห้าแปดเหมือนกันผมก็มาจับหนึ่งกับสี่มันก็ได้เก้าหก
อืม
ตัวนี้ก็ได้หกเก้าตัวนี้ก็ได้หกเก้า
อืม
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 ที่มาของหกเก้า
ที่มาของหกเก้าเข้าใจแล้ว
เออที่มา ที่มาของหกเก้า
ครับ
อ่า
ที่มาครับนี่ผมฝากไปครับเลขงวดนี้นะครับคืองวดวันที่สิบหกนะครับ
ลุงใจ
สามหกเก้ากับหกเก้านะครับ
ในส่วนเจ็ดหลักนั้นมีอะไรบ้างครับลุง
ส่วนเจ็ดหลักมีแปดมีหนึ่งมีสี่มีเจ็ดมีศูนย์มีสามมีหกครับ
เลขก็มีแค่นี้
ครับมีแค่นี้แหล้วครับเลขครับ
คือให้มาน้อยตัว
หน่อยครับ
คือหกเก้า
ครับ
สามตัวก็คือสามหกเก้า
ครับ
ในส่วนเลขเจ็ดหลักก็ให้ไปจับกันเอาเอง
ให้จับคู่กันเอาครับ
ชอบตัวไหนก็
ชอบตัวไหนเอาตัวนั้นครับ
ไปจับวินเอา
ครับ
ชอบตัวไหนก็จับเอาไป
ครับ
ก็แล้วแต่โชคแล้วแต่วาสนาเนาะ
ครับก็ครับ
ก็
งวดที่แล้ว
เหมือนเมื่อกี้นะ
งวดที่แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
พี่
แต่ว่าเขาเลขนา
สอง ห้าแปด
เลขนาเขาตลอดเลย
อืม
ทีเดียว
อืม
ข้างหน้ากลางหน้าสามโต้ท้ายกลางท้าย
ครับ
นะครับเขากันพิษแค่เลขสี่ตัวเดียวแถวไทย
ครับ อืมครับ
มันนั่นถูกหมด
ครับ
ครับ
คือสามกับแปดตัวเดียวกันนะพี่นะในส่วนนั้นคือสามกับแปดตัวเดียวกัน
เลขหน้า
เลขหน้าเลข
ครับ
เลขหน้าสามตัวครับของลอตเตอรี่เขาหมดเลยครับ
หน้าลอตเตอรี่เหรอ อ๋อเหรอ
เขาทั้งหมดเลย
อืม
ตอนนี้ก็
เราบอกว่า
เพราะว่างวดที่แล้วมันก็เหลืออยู่แค่สี่ตัวเนาะ นี่เราก็ตัดออกได้เหมือนกันนะครับ
อ้าวตา
มีในวงนะ
อืม
เลยมาคำนวณสามกับหก ที่นี่ก็มาหนึ่งกับแปดมันมาตกมันคือกันเหมือนกันกับตัวนี้ตัวนี้ก็หกเก้าตัวนี้ก็หกเก้าเหมือนกัน
อืม ครับ
คำนวณเนาะ
มันเป็นมันเป็นสูตรนะ
ก็เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางเป็นสูตร
เป็นแนวทาง
สูตรคำนวณของใครของมันก็ว่าล่ะ
แต่ก็ขอบคุณ
คิดค้นมานานไหม คุณลุง
โอ้ก็หลายอยู่ <laughs> หลายด้นด้นเป็นปีอยู่ละ
เข้าบ่อยเนาะ
ครับแต่ว่าเรื่องเขาเขาตลอดได้ไปมาก็จะไป
โอ้วันที่สิบห้าก็จะไปหาหมอ
อ๋อ
กับหมอนัดแล้วก็เดือนออกมาก็วันที่สี่ก็ไอ้สิงหาอีก
อีก ครับ อืม
ครับ
ตอนนี้เจ็บไหมท้อง
ก็มีบ้างครับ ก็มีเจ็บบ้าง
ดีใจไหมครับที่ เอฟ ซี ลุงใจ
โอ้ดีใจครับดีใจหลายครับ
เติมเต็มคนละเล็กคนละน้อย
ครับดีใจหลาย ที่พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ศรัทธาที่ซอยเหลือนะครับ
ลุงใจไปค่าใช้จ่ายในการไปก็มี
ก็ไปหาหมอ
ค่ารถค่าน้ำมันรถเนาะ
ก็เดินทางนะครับ
อืม
น้ำมันรถ
ส่วนค่ารักษาอะไรก็ไม่ต้องจ่าย
กลับไปกลับ ก็ต้อง อาศัยบัตรทองถ้าบ่อาศัยบัตรทองก็ คือว่าล่ะ
อืม
บ่เหลือดอกให้หน้าตะขาว
ลุงใจครับ อยากจะฝากอะไรขอบคุณ เอฟ ซี หุ้นส่วนแล้วก็ญาติธรรมที่เขาดูลุงใจแล้วก็ช่วยกันเติมเต็ม
ก็ต้องขอครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมเป็นพี่น้องนะครับที่ซอยเหลือผมมานะครับนะครับนี่ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านทุกสายนะครับที่ได้โทรมาบางท่านก็ได้รับบางท่านก็บ่ได้รับนะครับ
อืม
ก็เพราะว่าโทรศัพท์นั้นอยู่นำลูกนะครับครับ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ที่ที่มาจากชลบุรีวันนั้นเนี่ย ที่มากับหลวงพ่อเนี่ย
ครับ
เพิ่นเว้าว่ายังไงบ้าง
เพิ่นก็ว่าที่ซอยเหลือเพิ่นมาไอ้ รู้จักไอ้ คุณนายของไอ้อุทัยพิมพ์ใจชนนะครับที่ท่านได้มีไอ้เมตตาซอยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสนะครับ
ครับ
เพิ่นก็บอกว่าที่ได้ ได้มาซอยอยู่เพิ่นว่าครับผมก็ว่าโอ้ยขอขอบคุณเป็นอย่างหลายนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เพิ่นมีไอ้ มีความเมตตานะครับแล้วก็มีความเออกรุณาที่เรื่องเห็นคนที่นะครับด้วยโอกาสคือผมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับก็
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเจ็ดหกหกเจ็ดเนาะเก้าหกเจ็ด
อ่า อ่า
ก็มาตั้งตั้งแล้วมันออกห้าแปดงวดที่แล้ววงหนึ่งเห็นไหมที่มันผ่านไปตัวเดียวนี่
แต่ อ่า แต่งวดเมื่อกี้ออกสองห้าแปดเนาะ
นี่มันห้าแปดเออนี่มันออกห้าแปด
อ่า
เออ ที่นี่ก็เลยเอามาตั้งเอามาตั้งแล้วก็เราก็เหมือนกันนี่แหละเหมือนกันครับ
อืม
ครับ
ตาได้โยงมานี่บ่
เออ
อืม
ดึงใส่กันนะ
อ๋อ
มันเป็นสูตรที่คิดค้นกันได้
คือ
อืมรู้คนคิดคนกันเลย
อืมก็ตอนนี้ก็ในส่วนของตาก็จะอยู่ที่หกเก้ากับสามหกเก้า นี่ตาชอบเนาะ
สอง
เราเป็นแนวทางของฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ผิดถูกก็จะว่ากันนะ เป็นแนวทางเฉย
เป็นแนวทาง
ครับเป็นแนวทางใน
แนวทาง
ๆเลขก็มีไม่เยอะตัวเนาะ
การเสี่ยงโชค
บอบอครับผม
ไม่เยอะไม่เยอะ
ก็มาแค่นี้
จับมัน
ที่เห็นตัวแดงๆเนาะ คืองวดนี้ลุงใจให้เน้นหก
ครับหนึ่งหก
เน้นหก
โอเคดอกจัน
ที่เหลือก็ไปจับวินกันเอา
เออ
อืม ที่มาของหกอะฮะ
ที่มาของหกเพราะว่ามันอยู่ในเจ็ดหลัก
อืม
อืม
มันอยู่ในเลขเจ็ดหลัก